เก้า เทคนิคสุดยอดการเป็นเซลล์ ปิดดีลได้อย่างง่ายดาย อยากรู้ว่ามีอะไรบ้าง ไปรับชมกันเลยครับ สวัสดีครับ ผมต้นจาก Channel TonTHemaster นะครับ ข้อที่หนึ่งเนี่ย คุณจะต้องสุภาพ มีมารยาทที่ดี และที่สำคัญที่สุด ต้องควบคุมสติตัวเองให้ดีที่สุด อ่า ข้อที่สองนะครับ คุณจะต้องรู้จักผลิตภัณฑ์ของคุณให้ดีที่สุด ให้ลึกที่สุด ลึกถึงขั้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ รู้ให้มากว่าวัตถุดิบทำมาจากอะไร วัตถุดิบมาจากไหนนะครับ เรื่องนี้สำคัญมากๆ ข้อที่สามนะครับ ก่อนจะออกไปทำงาน คุณจะต้องตั้งเป้าหมายให้ใหญ่ ยิ่งเป้าหมายใหญ่ ยิ่งทำให้เรามีความเก่งมากยิ่งขึ้นครับ ข้อที่สี่ เรื่องนี้เป็นเรื่องของการแต่งตัวนะครับ คุณไม่จำเป็นต้องใส่สูทผูกไทนะครับ แต่ขอแค่ใส่เสื้อเชิ้ต คอปก ใส่กางเกงขายาว ใส่รองเท้าผ้าใบนะครับ คุณนึกสภาพถ้าคุณใส่เสื้อกล้ามไปเสนอขาย งานสักหลักร้อยล้าน หลักสิบล้าน หลักล้าน คุณจะซื้อปะ ก็ไม่ ข้อที่ห้านะครับ คุณจะต้องเรียนรู้งานให้เร็วที่สุด ไม่มีใครอยากจะมาสอนคนช้าหรอกนะครับ คุณจะต้องดู คุณจะต้องศึกษาจาก top sales ของบริษัท ว่าเขามีเทคนิคการพูดยังไง เขาพูดโน้มน้าวยังไง แน่นอนเทคนิคเหล่านี้สอนกันไม่ได้ แต่คุณสามารถศึกษาและทำความเข้าใจ แล้วปรับมาเป็นของตัวเองได้ ไป ข้อที่หกนะครับ คุณจะต้องเสนอสินค้าของคุณด้วยความจริง ด้วยความจริงใจ และด้วยความซื่อสัตย์ ไม่ใช่การหลอกขายนะครับ เพราะว่าข้อต่อมาเนี่ย ข้อที่เจ็ด คุณจำเป็นจะต้องหมั่นติดตามผลงาน อาจจะเป็นหนึ่งอาทิตย์เข้าไปหาครั้ง สองอาทิตย์หรือหนึ่งเดือนเข้าไปหาลูกค้าของเราสักครั้งหนึ่งนะครับ ลูกค้าจะได้มั่นใจว่าของของเราเนี่ยดีจริงๆ แต่คุณก็ต้องมั่นใจด้วยนะครับ ว่าของของคุณมันดีจริง ไม่ใช่หลอกขายครั้งเดียว แล้วหายไปเลยนะครับ ไม่ได้ ในเมื่อเราเจาะกลุ่มลูกค้ารายย่อยได้แล้วเนี่ย ข้อที่แปด อย่าลืมลูกค้ารายใหญ่ของเรานะครับ อ่า ไม่ว่าจะเป็นร้านค้าหรือเป็นอะไรก็ตามที่รับสินค้าเราเป็นจำนวนมาก เราได้ยอดจากเขา เขาก็ได้กำไรจากเรา ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน อ่า วินวินทั้งสองฝ่าย ดีปะ เอาละครับ เรามาถึงข้อที่เก้าข้อสุดท้ายแล้วนะครับ ข้อที่เก้านี้สำคัญไม่แพ้กับข้อที่ผ่านมาเลยนะครับ นั่นก็คือ คุณจะต้องหมั่นเปิดตลาดใหม่ หาลูกค้าใหม่อยู่เสมอ คุณจะเอาลูกค้าแค่กระจิกกระจุกมือหนึ่งเนี่ยไม่ได้ คุณจะต้องขยายตลาดให้บริษัทโตขึ้น ให้บริษัทใหญ่ขึ้น อย่าลืมนะครับ ถ้าคุณมั่นใจในของของคุณอ่ะ ขายใครใครก็ขายได้ครับ แต่คุณต้องมั่นใจนะ ว่าไม่หลอกเขา ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาเล่าประสบการณ์จริงเลย ผมได้ไปทำงานเป็นเซลล์มาประมาณหนึ่งอาทิตย์ เดี๋ยวจะเป็นยังไงจะสนุกขนาดไหนเนี่ย ได้ความรู้นะครับ บอกเลยได้ความรู้มากๆ เดี๋ยวติดตามชมคลิปหน้าครับ บาย